ครับสวัสดีครับลูกค้าวันนี้ผมได้ Ford Everest มาคันครับ สามจุดสอง ครับรถสวยๆนะครับตัวนี้ รถเดิมๆนะครับปีสองพันสิบแปด ปีสิบเจ็ดครับลูกค้าเพราะว่ากระจกมันเขียนสิบเจ็ดนะ
เพื่อนได้คันกัน
รถสวยพร้อมใช้ครับตัวนี้ เดิมๆนะลูกค้า หกแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับ
ระยะมันหนักสาม
ลูกค้าคนใดสนใจก็โทรนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่นะครับ Ford Everest สามจุดสอง นะครับหลังคาแก้วตัวนี้หลังคาสลูปนะครับ เปิดได้รถสวยพร้อมใช้ครับ ยางใหม่สี่เส้นครับ รถจอดอยู่ที่รถบ้านเฮงสองถนนกระบะพึกบางแคนะครับ หรือว่าคนใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ รถพร้อมใช้ครับสวยมากครับคันนี้เดิมๆนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันได้ครับคันนี้ นะเดิมทะเบียนสวยนะให้ด้วยนะครับทะเบียน เดิมยางใหม่สี่เส้นครับ สามจุดสอง นะ ตัวนี้เครื่อง สามจุดสอง ออโต้โฟลูกค้าภายในก็จะแบบนี้เลย นะแบบนี้เลยภายใน เบาะหลังก็จะพับได้ ลูกค้าคนใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ รถสวยพร้อมใช้ครับลูกค้าพวงมาลัย multifunction นะออปชั่นที่ full เลยนะหัวเกียร์สวย มีจออุลเตอร์ด้วย รถพร้อมใช้ครับลูกค้าคนใดสนใจทักเลยครับศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่นะครับสลามอะลัยกุมครับอาลีครับสวัสดีครับ